คุณอำไพสวัสดีจ้า กับข้าวทำเองของคุณอำไพมื้อนี้สิพามาเฮ็ดแกงหน่อไม้จ้ะพี่น้องแกงหน่อไม้หรือว่าแกงเปอะเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนำเด้อจ้าพี่น้อง อันดับแรกคุณอำไพก็สิเอาหน่อไม้จ้ะพี่น้อง คุณอำไพซื้อมาแต่ตลาดเป็นหน่อไม้สดจ้ะเอามาซอยบางๆแบบนี้จ้ะพี่น้อง คุณอำไพก็สิเอาไปต้มไว้จ้า เอาไปต้มเพื่อที่สิให้หน่อไม้ของเรามันจืดเนาะจ้า คุณอำไพก็ต้มไว้ตั้งแต่ยามมื้อคืนแล้วล่ะ บาดนี้คุณอำไพก็สิมาย่องใบยานางไว้จ้ะพี่น้อง ใบยานางคุณอำไพก็ย่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กรองเอาแต่น้ำมันจ้ะพี่น้อง ใส่กระปุกเข้าตู้เย็นไว้จ้า อันนี้คุณอำไพก็เฮ็ดไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเนาะจ้า พอตื่นเช้ามาคุณอำไพก็สิมาเตรียมเครื่องไว้แบบนี้จ้ะพี่น้องก็สิมีพริก มีผักอีตู่ผักขาจ้า แล้วก็สิมีเห็ดเข็มทอง มีบักอึ มีกระเจี๊ยบ มีบักเขือพวงจ้ะพี่น้อง คุณอำไพก็เอาไปล้างแล้วก็เอามาหั่นไว้เรียบร้อยแล้วจ้า หรือว่าพี่น้องมีผักอย่างอื่นก็สามารถเอามาใส่ได้เลยเด้อจ้ะพี่น้อง เราบ่ได้จำกัดว่าต้องใส่ผักตามนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ผักตามบ้านเราน่ะแฮ่งแซ่บจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นน้ำยานางกับหน่อไม้ที่เราต้มไว้แต่มื้อคืนเนาะจ้า ไปจ้าบัดนี้เราไปแกงกันเลยเนาะจ้า เอาน้ำยานางเทลงหม้อเลยจ้ะพี่น้อง แล้วก็เอาหน่อไม้ที่เราต้มไว้ใส่ลงไปตามไปเลยจ้า บาดนี้คุณอำไพก็สิปิดฝาไว้รอให้หม้อเพิ่นเดือดจักหน่อยจ้ะพี่น้อง แล้วเราก็ใส่ผักที่เราซอยไว้ลงไปเลยจ้า เช่น บักอึจ้ะพี่น้อง บักอึหรือฟักทองเนาะจ้ะ แล้วก็เห็ดเข็มทอง แล้วก็ตามด้วยกระเจี๊ยบจ้า แล้วคุณอำไพก็สิใส่บักเขือพวงจ้ะพี่น้องลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยลูกโดดจักประมาณห้าหกหน่วยนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วผักขากับผักอีตู่คุณอำไพสิเอาไว้ใส่ทีหลังจ้า แยกไว้ซะก่อน บัดนี้เราก็คนคนคนกดกดเบิ่งจักหน่อยจ้ะพี่น้อง น้ำมันก็รู้สึกว่าสิพอดีกันแล้วจ้า เราก็สิปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าต้มจ้ะพี่น้อง น้ำปลาร้าขวดเนาะจ้า ใช้สะดวกดี แล้วก็ใส่ผงนัวหนึ่งช้อนจ้ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยเกลืออีกครึ่งช้อนจ้ะ เราจั่งบ่เปลืองน้ำปลาจ้ะ ใส่เกลือแทนเอา บัดนี้เราก็ทำการคนคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันจักหน่อยจ้ะพี่น้อง แล้วเราก็สิปิดฝาไว้จ้า แล้วก็สิตั้งเตาไปอีกจักคราวหนึ่งจ้ะพี่น้อง บาดนี้คุณอำไพก็สิมาใส่ข้าวเบียร์จ้ะพี่น้อง ข้าวเบียร์ก็คือเอาข้าวสารที่เป็นข้าวเหนียวไปแช่น้ำแล้วก็เอามาตำเนาะจ้า ใส่ลงไปแล้วมันสิเฮ็ดให้น้ำแกงหน่อไม้ของเราเหนียวเหนียวแล้วมันก็สิแซ่บขึ้นจ้ะพี่น้อง แล้วเราก็ปิดฝาต่อไว้อีกจักคราวหนึ่งจ้ะพี่น้อง พอกะว่าทุกอย่างสุกดีแล้วเราก็มาเปิดฝาเบิ่งจ้า บาดสุดท้ายนี้จ้า สิ่งที่ขาดบ่ได้ของแกงหน่อไม้เนาะจ้ะพี่น้องก็คือผักขาจ้ะพี่น้อง ผักขาหรือผักชะอม แล้วก็ผักอีตู่หรือผักแมงลักเนาะจ้า ใส่ปิดท้ายลงไปจ้ะพี่น้อง แล้วคุณอำไพก็สิกดกดมันจักหน่อยจ้า แล้วก็ปิดฝาไว้อีกจักคราวหนึ่งจ้ะพี่น้อง เราก็มาเปิดเบิ่งก็ได้แกงหน่อไม้หอมห มๆพร้อมเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชมรับฟังพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า